ความสุขที่เคียงคู่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานี คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของคนที่ต้องจากบ้านไปไกล และได้กลับบ้านมาในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ วันสงกรานต์เป็นวันแห่งความสนุก และเป็นวันแห่งครอบครัว ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน ของพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองพระชนกจักรี ดิฉัน เด็กหญิงเทอชาแองเจิลแลนฮาร์ดชื่อเล่นชื่อแองเจิลเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข1กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอุทัยวิทยาคม บ้านนางงามอุทัยธานีส่งเข้าประกวดค่ะ น้องแองเจิลขอร่วมสืบสานในฐานะลูกหลานพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานี ในการปลูกฝังวัฒนธรรมไทย และสานต่อประเพณีวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยให้ดำรงสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Welcome to Uthai Thani for the Songkran Festival. และวันนี้น้องแองเจิลจะขอเริ่มการแสดงลำเซิงนางไห เชิญรับชมได้เลยค่ะ